เจ้าพี่ไปคะ หม่อมฉันมีความสุขยิ่งนักตั้งแต่อยู่กินกับเจ้าพี่ มีความสุขที่สุดเลยไปคะ
จริงหรือภาคินี
เพคะ
พี่ก็รักเจ้าพี่สัญญาว่าพี่จะรักเจ้าเพียงผู้เดียว
มหิทา นางหญิงใจโฉด ภาคินี มึงมาทำไมวะ
เฮ้ยอะไรดาราทอง
เจ้าพี่ระวังตัวไปคะ
เขาจะกลับมาเยาะเย้ยข้า ไปเสวยสุขกันไม่เพียงพอได้ยังไง บ้านมึง เมืองมึง ไม่พอสมสู่ได้ยังไงถึงมาที่นี่
<laughs> มึงคิดมากไปเปล่า ภาคินีเขาไม่เคยรักมึงหรอก หัวใจของเขามีแต่กูคนเดียว
ใช่ นางไม่เคยรักกู กูมันโง่ไปรักนางเอง
เจ้าพี่ไปคะ อย่าได้สนใจ คนที่ไร้สิ้นแม้สมรรถภาพ ทางด้านปกครองบ้านเมืองแม้กระทั่งฝีไม้ลายมือก็หาที่จะสู้ได้ไหม พระองค์ไปคะ ถามหน่อยเถอะ จบจนป่านนี้แล้วยังไม่ลืมหม่อมฉันอีกเหรอ หม่อมฉันมีความสุขกับเจ้าพี่มะอินทรา มากเหนือสิ่งอื่นใดมากกว่าอยู่กับเจ้าพี่ด้วยซ้ำตายแล้วเจ้าพี่
เฮ้ย หยุด เฮ้ย อย่า
ภาคินี ข้ารักเจ้า มาเนิ่นนานเหลือเกิน จนความรักบัดนี้กลับเป็นความแค้นขึ้นมา ยากนัก ที่ข้าจะลืมเจ้าได้ ข้าทั้งรัก ทั้งเกลียดเจ้าเลย
ก็เกลียดซะให้พอ แสดงว่าที่ไม่ลืมเนี่ย เราภาคินี ยังอยู่ในหัวใจ เป็นทั้งแก้วตาดวงใจของท่านใช่ไหม ฮะไอ้กษัตริย์หน้าโง่
กูลืมมึงไม่ได้เพราะกูรักมึง ถึงมึงจะพามากับมัน กูยังรับได้ แต่มึงจะมาตอกย้ำกู ให้มันเจ็บมันปวดมากกว่านี้หรือยังไง
ทูลกระหม่อมผัว
ว่ายังไงภาคินีจ๋า
ดูสิว่าเมียใหญ่เลย
เฮ้ยอะไรมึงอะ
เจ้าพี่มาทำยังไงพี่คะ
อย่านะ เหมือนกูจะให้ทหารตัดคอมึง
อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือ เจ้าพี่ยืนดูให้ดีว่าหม่อมฉันจะทำอะไรในเมื่อมึงรักกูมากใช่ไหมก็ยังไม่ดวงตาอยู่ในกับสัตว์หน้าโง่
คัดครับอ้าวออกมาออกมา พร้อมเทปห้าสี่สามสอง
ไม่ ไม่ ไม พระทรงนิมิต เมื่อตื่นมา ในช่วง เวลาฝันร้าย มันฟางโทสาง ว่าสาย ต้องตกไป เป็นเป้า นางหญิงร้าน ใจร้าย กลับมาทำร้าย กูรู้ สันดาน ไม่น่าดู มาโชว์หูดหู งูเห่า นางงูเขี้ยว เขี้ยวงอ กลับชาติมาร้อง กัดเรา จอน
พะยะค่ะ พระองค์ท่าน นี่ก็จะรุ่งเช้าแล้วนะพะยะค่ะหรือวันนี้พระองค์ท่านจะไม่
กูฝันร้าย
อะไรพะยะค่ะ
กูฝันร้าย
ฝันฝันร้าย
หน้าตากูดูตื่นตระหนกตกใจ
โอ้ยพระองค์
เพราะฉะนั้น ขอบใจที่มายามนี้
เป็นอะไรหรือเปล่าบอกได้นะพะยะค่ะ
บอกอำมาตย์ข้าราชบริพารด้วย ไม่เกินเก้าโมงเช้าหรอก ข้ามีเรื่องจะสนทนาด้วยที่ท้องพระโรงหลวง
พะยะค่ะพระองค์ท่าน
เดี๋ยวข้าตามเจ้าไป
พะยะค่ะ
ฝ่าพระบาท ด้วยยามนี้ ข้าพเจ้าทองเพิ่ม ได้นำตัวฟ้าหญิงภาคินี กลับมาคืนให้พระองค์แล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบใจ
แต่การครั้งนี้ข้าพเจ้าขอตัว ไปชำระร่างกายก่อนเดี๋ยวจะกลับมาขึ้นเฝ้าฝ่าพระบาทใหม่พระเจ้าค่ะ
ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมไปค่ะ
หยุดตรงนั้น ที่ตรงนั้นเหมาะกับเจ้า ข้างบนนี้ เกียรติเจ้าหามีไหม
โอ๊ย
ยิงโชด ต่ำช้าเออไอ นางกากี มารอยหน้าพาคินี มีผัวสอง
กราบพระบาทน้อมยุคนเอ่ย ในใจน้อง คิดถึงใจไม่เป็นสอง รักแต่เธอ ฟังหม่อมฉันสักนิดเถิดเพคะ
กูอยากกอดมึง กูอยากจูบมึงให้สมรัก ให้สมที่กูนั้นคิดถึงมึง แต่กูเกรงกลัวเหลือเกินว่า มือกูนั้น ยามแตะต้องมึง มันจะเป็นราคี ติดมือกูมา หญิงชั่วต่ำช้าอย่างมึง พอกันที กูคอยมึงแล้วคอยมึงแล้ว แต่หามี น้ำใจสักหยดจากมึงให้กูไหม ภาพมึงหลอกหลอนกูตลอดเวลา แม้กระทั่งยามกูนั่ง ยามกูนอน ภาพมันฟ้องว่ามึงนั่นน่ะ ไม่มีกูอยู่ในใจมึงเลย
ฟังหม่อมฉัน
ไม่ฟัง ขอบใจทหาร ที่นำตัว พาคีนี้กลับมาหากู เจ้า กลับมาก็ดีแล้ว ทุกคนเฝ้ารอคอยเจ้า ไม่ผิดกับข้าหรอก ข้านั้น คอยเจ้ามากกว่าใคร ข้ามีของฝันให้กับเจ้า คอยสักครู่ ทหาร
พะยะค่ะ
วางลง ภาคินี พระแสง ภูษา ด้วยยาพิษ ของสามสิ่งนี้ กูจะประทานให้กับมึง ให้มึงตัดสินใจเอา ว่า มึงจะตายแบบไหน
เจ้าพี่ เจ้าพี่ไม่ขอ
นางยิง ใจโฉด มีโทษ ประทาน
เจ้าพี่ไปค่ะ
รับเหตุการณ์ ความกลัว พระอุระ จิตระรวง เบ็ดนางมายั่วได้ยิน พระแสงผู้สาง ยาสั่ง คอยึด แบบพัง ยาพิษ มึงโหดห้าม อำมหิต
เจ้าพี่
ควรปลิดชีวิตทวินนะ นางหญิงโอหัง กู จะสั่งประหาร อีกคน ใจมาร ทมิน
พระแสง ผู้สา ศักดิ์สิทธิ์ ตามด้วยยาพิษ ผู้แพ้ กฎแห่งกรรม หมดทางแก้ นี่ฟัง กระแส ตัดสิน อยากจะ พิบลายลมปาก หนทาง ก็ยากเห็นอยู่ พระองค์ไม่รับ ไม่รู้ เหมือนหมาเหมือนหมู ดูหมิ่น พระองค์สิ้นรัก เราแล้ว มาทิ้งหลักแก้วนอนกก ทางสวรรค์เวียนวก ตกนรก ตัดลิ้น เชือด พระโส ด้วยพระแสง เพื่อลบ ลายแทง มนทิน
พระองค์ท่านดาราทอง แล้วฟ้าหญิงภาคินี อยู่ที่ใดกันแล้วพระเจ้าค่ะ
พระนางรู้ตัวดี ว่าสมควรอยู่ว่าสมควรตาย ของสามสิ่ง พระแสงภูสายาพิษ ตายทั้งนั้น นางเลือกตาย โดยยึดพระแสงไป วิ่งไปแล้ว
ทั้งทั้งที่ฟ้าหญิงไม่ใช่คนผิด
เฮ้ย
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
พวกมึงพูดอะไร
ที่ฟ้าหญิงภาคินี
ไม่ผิดอะไรกัน
หาได้เป็นเมียของมหิตาไม่
อยู่แรมเดือน อยู่แรมปี
ได้
ไม่มีอะไรได้ยังไง
ได้หม่อมฉัน ได้ล่วงรู้ความจริงจากฟ้าหญิง ว่าฟ้าหญิงประวนาตน แม้ชายใดก็แล้วแต่ ที่ไม่ใช่พระองค์ท่านดาราทอง ถูกเนื้อต้องตัวนาง จะร้อนดั่งไฟมาเผาพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
อันนี้เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
มึงไปรู้ไปเห็น
หม่อมฉันรู้หม่อมฉันเห็นหม่อมฉันเดินทางเข้าสู่เมืองมะละกะมาพระเจ้าค่ะ พระองค์กำลังเข้าพระทัยผิด
ท่านหลวง ท่านเป็นเสาหลักในแผ่นดิน ไม่มีสิ่งใดหรอก ยามท่านแท้ทูลไม่เป็นความจริง ท่านเสมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ข้า ขอบใจที่ให้ความจริง
พระองค์กำลังเข้าพระทัยผิด
แล้วท่านยังไงตอนนี้
พระองค์ต้องรีบตามไปพระเจ้าค่ะ
นางไปแล้ว ใช่นั้น
ใช่ใช่ใช่พี่ค่ะ
เอาให้ไปเถอะ
รีบไปช่วยฟ้า
ไม่ทัน
ไป
ขอบใจขอบใจนะ
หญิงภาคินีเถิดพระเจ้าค่ะ
ทุกคนไปเร็ว
ขอบใจทุกคน
ไปด้วยกันหมดนี่เลย
เร็ว
เจ้าพี่ เจ้าพี่ไหมคะ น้อยเอ๋ยน้อยใจ เอ๋ยเสียยิ่ง นัก โอ้ผัวเจ้า ไม่รัก เอ๋ยมาผลักใส ทิ้งให้น้อง ฆ่าตัวตาย เอ่ย เพื่อนี้นาง โอ้ความรัก มาโยรางเอ่ย สิ้นเยื่อใย มองเอ่ยมองเอ่ยยอดดวงใจ ลาแล้วพ่อสร้าง ไว้ เอ่ย เมียขอลา ไว้ว่ามีชาติหน้าเอ่ย คงพบกัน มีความสุข ชั่วนิรันดร์ เอ่ยนะพี่ เอ๋ย ลาก่อน เจ้าพี่ดาราทอง
ช้าก่อนภาคินี
ภาคินี
ภาคินี ใจเย็นๆน้อง
ปล่อยเธอไปค่ะ
ภาคินี
ปล่อยหม่อมฉัน ปล่อย อยากให้ตายนะไม่ใช่เหรอ จะจับไว้ทำไม
ใช่ ข้าดาราทองอย่าให้เจ้าตายนัก มันเป็นแค่ความคิดชั่วขณะชั่ววูบ
เด็กพระแสง
แต่บัดนี้ความจริง ทำให้ข้าหูตาสว่าง ข้ารักเจ้า หลงเจ้า จนข้านั้นขาดสติยัง ยังคิด กับเจ้านะ ตอนนี้ เราทหารหาทุกคนรู้แล้วว่า เจ้าเป็นคนดี จะเป็นหญิงใจเด็ด มีรักเดียวคือดาราทอง เท่านั้นเองอะ อภัยเถิด ถ้ามาไม่ทันเจ้าตายแน่ แสดงว่า เรายังเป็นเนื้อคู่กันอยู่ใช่ไหม พี่จึงมาห้ามเจ้าทัน นะ
ที่พระองค์ดาราทองเขาไม่รู้
นะ
ทรงยืนขึ้นเถอะเพคะ
โอ้พระองค์ท่าน
น่ารักจริงๆเลย
ยืนขึ้น
ลงทุนขนาดนี้เชียวหรือพระเจ้าค่ะ
ข้ายอมอาย เพื่อให้ใจเจ้าอะเมตตากับข้าอีกสักครั้งหนึ่ง บอกก่อนสิว่า ยกโทษให้นะ นะ
ยกโทษเถอะนะภาคินี แล้วมีปูไตด้วย
อภัยให้ก็ได้เพคะ
จริงเหรอ โอ้ ขอบใจมากขอบใจมาก แล้วก็ สหารข้าทุกคน
มามามาเร็วมามาเร็วเออ
เสียงใครอะ
จานรอด้วยจาน
มามามาเร็วมามาทุกคนเลยมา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 เอาไอ้
อาจารย์
อ๋อนมัสการครับ
ทองเพิ่ม
นมัสการขอรับ
ทองเพิ่ม
นมัสการค่ะ
เจริญสุดก็เจริญสุขกันไม่มากันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
เจริญเสาร์ได้ไหมวันว่างศุกร์ไม่เอา
พระอาจารย์ฉันเอง
เสารถติดเอเวนเนี่ยตอนเนี้ยอาตมาไม่เจอเจ้าทองพูนโดนธนูปักอยู่ที่กลางหน้าอกเราก็เลยช่วยเหลือเอาไว้แล้วก็พามาส่งที่เมืองนี่แหละ
อาจารย์
เป็นไงที่ดูที่ทำนายไว้เป็นยังไง
ไหนอาจารย์ทำนายว่า ไอ้ทองพูนมันจะตายไงไม่มันตายแล้วอาจารย์นี่บอกแล้วเนี่ยหมอดูคู่กับหมอดายเพิ่มมึงเชื่อกูยัง
แม่
ทำไมดาวอาจารย์อะไรมาดู
อาจารย์ก็ทำนายแม่อยู่ใช่ไหมทำนายว่าเจ้าจะต้องได้เป็นใหญ่เป็นโตได้ข่าวมีแฟนเป็นฟ้าหญิงเนี่ยใช่เปล่า
ถูกต้องแล้วครับ
แม่นไหมล่ะ
อ่ะแม่นอ่ะยอมรับ
อ่ะ ไอ้นี่ทำนายว่าจะได้เมียเป็นเศรษฐีก็เป็นเศรษฐีก็ถูกแล้วไง
ถูกแล้วไหนอาจารย์บอกทำนายว่าไอ้ทองพูนมันจะต้องตายพอแต่งงานปุ๊บยังไม่ทันข้าวหอมมันต้องตาย
เออไว้แต่ว่าอาจารย์อะ
แล้วเนี่ยแม่มันโดนธนูมันยังไม่ตายเลย
บวกวันเดือนปีผิด
อ่ะ
ที่ว่ามันมีคนตายจริงๆคนที่ตายไม่ใช่ไอ้ทองพูนมันคือไอ้ทองแพ้ว
มั่วอาจารย์มั่ว <laughs> มึงดูดิมึงดู มึงดูพระองค์ขอเดชะดูดิพระองค์ดูอาจารย์ยังมาว่าฉันตายตายเลยนี่จะจบแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ยฉากนี้จบแล้วยังไม่ตายเลยจะตายไงไอ้ทองพูนนู่น
สงสัยอาตมาจะต้องเลิกทำนายซะแล้วมันพลาดไปยังไงเนี่ยตอนเจอไอ้ทองพูนนะมันโดนธนูปักไว้อย่างนี้
อันนี้นี่มัน
เออ
โอ้ใช่ใช่ปากปากอย่าง
ต้องตายที่อาจารย์ทำนายว่ามันต้อง
ใช่ใช่
นั้นใช่ใช่
ตายไงดูเห็นไหมเห็นไหม
แต่แล้วดวงชะตามันกลับไม่ตาย
ใช่ใช่ใช่
เออ
แค่อาจารย์เป่ามนเพียงธนูมันก็หลุดออกมาจากตัวมัน เออแล้วมันก็ไม่ตาย
เออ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 อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อาจารย์ก็ว่าอาจารย์
เขาพูดไม่ตาย ทำนายแม่นจริงๆไอ้แพ้วตาย
ไอ้เบลมึงตายเหรอเฮ้ยเออหายหายไม่เป็นไรต่อไปนี้อาตมาจะขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขกันทุกคนมีอะไรค่อยๆคิดค่อยๆฟังค่อยๆคุยกันรู้ไหมจ๊ะอันนี้ใครเนี่ยองค์เหนือหัวใช่ไหม
อันนี้ องค์ดาราทอง
องค์กษัตริย์ดาราทอง
ตกลงพระต้องไหว้ไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
โอ้โห
ยังไง
อาจารย์
ทำไม
ไม่เจอหลายวันอาจารย์ขนตางอนขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
อ้าวตายเมื่อกี้นี้เป็นอีวาดีลืมถอดขนตาลูก
อาจารย์หน้าคุ้นๆนะเนี่ย
เออ ทุกคนแหละมีความสุขเรื่องมันจะได้มีความสุขอย่ามีความทุกข์กันเลยนะเออ
ต่อไปนี้ข้าพเจ้า
ขอให้เจริญเจริญ
องค์ดาราทองนั้น จะเดินตามรอยเท้า ของ พระพุทธศาสนา
เออ
ดำรงด้วยความดี ไม่ฟังใคร จะฟังใครก็ต้องคิดไตร่ตรองให้ดีซะก่อนดังที่พระคุณเจ้าได้พร่ำสอนเอาไว้
นั่นแหละนั่นแหละลูก
แล้วตอนนี้บ้านเมืองของขอมดำ เมื่อสิ้นด้วยกษัตริย์ บ้านเมืองนั้นต้องระส่ำระสายแน่ ข้าพเจ้ามีความคิดว่า อยากจะให้ เจ้าบุญเพิ่ม พร้อมด้วยหญิงในดวงใจของเจ้า ไปดูแลณแผ่นดินของขอมดำ เป็นกษัตริย์ต่อไปจะได้ไหม
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ ที่ไว้วางใจ
เห็นไหม
แม่นแม่น
ในตัวเกล้า
แม่นไหมแม่น
ดีใจด้วยแม่นแม่น
กระหม่อม ทองเพิ่มพระเจ้าค่ะ
และส่วนเจ้า สมใจรักแล้ว ตอนนี้ให้พักราชการได้
ขอพระทัยฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ
อยู่กิน เยี่ยงสามีภรรยาณบ้านเศรษฐีต่อไป
เป็นไงแม่นไหม
แม่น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 แต่ก่อนอื่นเอาทิ้งก่อนเดี๋ยวแม่นที่ตูอีก
ดีใจด้วย
เดี๋ยวแม่นที่หม่อมฉันอีกไม่เอา
ถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วต่อไปนี้บ้านนี้เมืองนี้จะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสักทีหนึ่ง
พุทธค่ะ
เจริญพ
ฟ้าหญิง
ทรงพระเจริญพระยาค่
รลูก
มาใกล้ๆข้าพเจ้าเถิดพระเจ้าค่ะ
ะ
มีความสุขทุกคนเลย
ไปเราไปคลองกุฏิกัน
บริษัท รถ จะลึก ร่วมบันทึก รักทูล ความดีรอบขอบ ขอบพระคุณ สนับสนุน ผมนี้ เฮียพีรพล คนใจพระ อย่าเลยรักความรวย สวัฒนี เศรษฐีคนสวย ผลบุญ จงช่วย มีศักดิ์ศรี
มอบความพร้อมคำว่าพ่อ พอเพียงเพียงพอ สัมผัส คำคำนี้ พระองค์ดำรัส องค์จอมกษัตริย์ศักดิ์ศรี
รัชกาลที่สิบ ช่วยสืบสาน จากรัชกาลที่เก้า ขอพระชนมายุก ยืนยาว ได้รับแต่ข่าวสุขี
ขอบคุณให้ถนัดต้องสอวัฒนี เฮียพีรพลเขาก็มีความหมาย ที่เขายังอยู่เป็นผู้ยิ่งใหญ่เพราะความดีมากมายมั่งมี
พอโรส มีเดีย ช่วยเชียร์ให้ดัง สูงถึง ฝั่งฝัน ดังไฟ จบวาทะ จากคณะทูลไทย เป็นฉากสุดท้าย นาที
ระดับห้าดาว กล่าวกันได้ เจริญต่อไป ทุก ปี